วันนี้เราจะมาทำป้อมปราการ ป้อม ป้อมของโห ป้อมของปืน วันนี้เราจะมาทำมันนี้ให้ได้เลยนะ ศูนย์ ทำหา minigun สี่กระสุนมาเร็วๆหน่อยสิ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะรับเลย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  รอครับรอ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  รอครับรอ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  ดักดักดักนี่แน่ ดักเลยครับอันนี้คือบั๊กครับ โอเคไม่ต้องไม่ต้องบั๊กแล้ว ไม่ต้องผมไม่ต้องบั๊กแล้ว โอเคห้า ไม่ถึง ห้า สามบาทสิบบาทอันนี้สิบบาท อันนี้เมตรคืออะไรอ่ะ อุ้ยกันดิวกันกล็อกกล็อกกล็อก เมตร เมตรก็ไม่พอ เติมกระสุน เก้า หนึ่งกระสุนให้มันเยอะๆไปก่อนก็ได้ เยอะๆโอเคสี่วิแล้วก็ คือยังไงอ่ะต้องไม่ยิงคนอื่นเหรอ มันคือยังไงอ่ะต้องไปยิงเหรออ๋อเป็นทีม โอ้ดีมากเลยเราอยู่ทีมสีแดงโห ทีมสีแดงนี่ก็โหดนะแต่ผมเพิ่งเริ่มเล่นแหละ ก็ไม่โหด โอ้เอาเกตตรงนี้นี่เองโอ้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 หยิบเลยหยิบเลย มาอัปเกรดแค่นี้ก่อน เกรดแค่นี้ แต่เมตรเราเพิ่มอะไรนะบ้าง เราปืนมัน ออกจากไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ มันมันมันในนี้อยู่ตรงไหนอะปืนอะ อ๋อเนี่ยเหรอกล็อก ศูนย์อ๋อรู้แล้ว โอเคต้องบนล็อก ยู เอส เอ้ย เอ้ยเกเกิลเกเกิลหรือเกเกิลเกเกิล เกเกิลคือถ้ามีสีนะจะเรือนแสง เอ เคซีเชโอ้โบเลยเจอแล้ว อันนี้อะไรอ่ะไม่รู้จัก เอ็ม สี่ M M สองร้อย Flamer คืออะไร shotgun เฮ้ย shotgun เป็นอย่างนี้เหรอของจริง นี้มีปืน จี สามหก ซี Spider โอ้เป็น M เฮ้ย โอ้ย minigun เจอแล้วครับโอ้แพงที่สุดเลย อันนี้ ยู เซต ยู เซต สองเหรอ อ๋อนี่ไงเธอสอง โอ้ได้แล้วได้แล้วโอ้โหสี่สาม ไม่ต้องอัพก็ได้มั้ง เติม เติม อัพอัพอัพ สามสามสาม สามแล้วสามแล้ว เอ๊ะยังไม่ถึง หนึ่งสามอันเลยครับอันหนึ่งสามอัน โอเค เพิ่มแค่หนึ่งเงินก่อนได้ปะ หนึ่งอ๋อนี่ไง กล็อกหมดเลยครับกล็อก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 อันนั้น ยู แซด ยู เซ นะ เอ้ยกลูโก้ได้แล้วลูก โอ้เดี๋ยวซื้อไม่ได้นะซื้อ ยู แซด ก่อน ซื้อ ยู แซด ก่อน โอ้โหกระสุนกระสุนเป็น เขาเสกกระสุนให้เลยเหรอ เราบอกนะว่าหมายถึงอันนี้ นี่นะ กลับก่อน หัว หัวไปเรื่อยๆหัวโอ้โห จะเข้าแรงหนาเนี่ย ห้าวิห้าวิก่อน เริ่ม กระสุนกลายเป็นบาทกลายเป็นเงิน เอาสามอัน ขึ้นมา เอ้ยเกเกอร์เกเกอร์ อ๋อมันสุ่ม พอรู้แล้วมันสุ่ม มันสุ่มมันสุ่มว่าจะได้กล็อกอะไร จะได้กอกกอกอยู่ในนั้นมันจะกอกอยู่ในนั้นทุกคน โอเคยี่สิบ เก็บกระสุนไว้ก่อนดีกว่า อันนึงเพิ่มเยอะนะ มาทีละอันนี้เหรอ อ๋อรู้แล้วเราซื้อปืนไว้ อันนี้กอกกอกกอกไว้เลย มันเป็นแบบกอก เออแต่ว่าร้อยกันเอ้ย พันพันหนึ่งอ๋อมีพันหนึ่ง สูงสุดพันหนึ่ง กอก ดูหน่อย โอ้อันนี้ยังซื้อไม่ได้ ยู แซด ยู ซี อ่ะ แบบ ยู ซี อันนี้ ยิงเหรอ กระสุนไม่อั้น โอ้สิบสามครับ ไม่อั้นตรงไหน ลองไปยิงทีมสีดำก่อน โอ้สีดำเอ้ยสีเขียวเอ้ยเอ้ยยิงสีเขียวกัน เราเข้าไม่ได้เนี่ยต้องรอเขา หรือว่ามันปีนได้เลยนะ <laughs> มันปีนนะมันปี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 นโอ้ทะลุด้วย ไม่เอาแล้ว เอ้ยอันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้แต่จะปีนได้เปล่าก็ไม่รู้ อ่ะ ยิงทะลุเข้าไปได้ปะ อ๋อกันด้วยโถ แล้วมันอะไรอะ โอ้ยบอส ยิง ยิง ยิงโอ้โอ้ โอ้ยมันพุ่งมาหาเราแล้ว ไอ้บอสบอสบอสอะไรเนี่ย นี่จะอยู่กับฮาวีอีกเหรอโอ้ยมา ไม่ครับไม่ครับโอ้ย เอื้อเข้าเข้า ยิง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 อ๋อไม่อั้น อ๋อทีละสิบสามเหรอ อ๋อ ยิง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  ยิงมันช่วยมันช่วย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 เอง ช่วยเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทึ่ง อย่าทึ่งแก อย่าทึ่งรีบเดินมาสิ แกเดินเร็วจังเลย เอ้ยเอ้ยอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ได้ดิก็มีสิทธิ์ยิงเพื่อนได้ดิ ยิงดิยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงเพื่อนได้ด้วย ขอยิงเพื่อนก่อน ยิงยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงโอ้ยเข้าไปในกล่องด้วย อ่า วาย เอ้ยหลบด้วย นี่เนี่ย ยิงยิงเอ้ย ไอ้ชักเขาใช้ชักกัน เขาใช้กัน ยิง มันยิงมัน เอ้ยได้แล้ว เงิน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  อันนี้อะไรอะ candy candy แล้วตัวมันอ๋อนี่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 เลือดเกือบหมดแล้ว อัปเกรดกันอัปเกรด ของเราอะ โอ้ยฟ้าผ่า อย่ามาผ่าตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไปซื้อปืนก่อน โอ้เข้ามาแล้วอ้าว ของใครอะ ทีมสีอะไรอะ ก็สีแดงนะก็เข้าได้นะ สีแดงโอ้ก็ อยากกระทอง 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 อ่าอัพไปเลย เปิดเปิดไว้ดีกว่า อยู่ไหน ยิงเอง อยู่ไหน ตาย เฮ้ย candy เต็มเลย candy candy แย่ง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  โอ้เป็นเงินเหรอ นั่นยิงนั่นยิงเพื่อนยิงเพื่อนยิงเพื่อน โอ้ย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 อย่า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  อย่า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  อย่า อย่ามังงานมังเงิดมังเงิดมังเงิด มังเงิดอ้า นี่อะ ได้มา แปดร้อยสิบเออเออเอ้ยกระสุนเต็มเลย เหลือเฟือสิบ เฮ้ยโอ้เฮ้ยมีข้างบนอีกเหรอ อ๋อมันเป็นตู้เก็บ ตู้เก็บกระสุน บ้ามากแล้ว ที่อัปเดต แล้วอัปเดตตรงไหนอีกได้เนี่ย ห้องยิงปืนนะ ล็อกล็อกล็อกกระสุนปั๊มเงินนะ ยิงด้วยกันมันจะได้ แล้ว เขาใช้ช็อตกันนะ เขาเล่นมานานแล้ว สองร้อยหนึ่ง สิบเลยสิบบาท อ๋อนี่ไงดีมเวอร์คืออะไรอะ อ๋อเขายิง เอากระสุนมาให้กระสุนเต็มเลย หรือว่ามันเพิ่มขอดูหน่อยสามสองหนึ่ง อ๋อไม่เพิ่มตัว โอเค แล้วเรายิงได้เหรอ ยิงแล้วได้เงินเพิ่มปะรออันนี้หมดก่อน แล้ว ไม่เพิ่มฮะ ไม่เพิ่มแฮะ โอเคไม่เพิ่ม สรุปไม่เพิ่ม ใส่ไปเลย ละมิด โอ้ ยู พี ยู พี สี่ห้า โอ้เหล้าขวดเหล้าขาวคน เจออะไรครับ ขวดเหล้าขาวครับ ตลกมากเลยอัปเกรดดีกว่า ได้เงินเพิ่มแล้ว สามร้อยสามร้อยเพิ่ม ยิงเลยนะ อันนี้ของเราบินใช่ปะทำภารกิจเหรอ อ๋อ ต้องทำภารกิจฆ่า โอเครู้แล้ว ถ้าประเด็นก็คือเข้าของตัวเองไม่ได้ด้วย นะ กระสุนกว่าจะออกมานะ ลองเมคดูนะ โอ้เมคไม่ได้ เมคเมค เมค ลองเมค เมคดู โอ้ไม่มีอะไรเลย ดูแป๊บ ไม่ครับ เข้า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 ปิดปิดปิด ซื้อยูแซไปยิงยิงดีกว่า ตอนนี้เริ่ม เงินจะเยอะขึ้นแล้วครับเดี๋ยวรอยูแซ แล้วก็ยิงเลย แล้ว ฮะ เออแต่ว่ากระสุนปืนเปลี่ยนไงอะ เปลี่ยนอันนี้เหรอ กดตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไงมาแล้วไป ลุย มาแล้วครับ เป็นไงกับปืนใหม่ฉัน ยิงรัวไหมอ๋อยิงรัวโอเค ยูแซยิงรัวครับอันนี้ ไหน ฮะ เดี๋ยวยัง ให้คิดก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าใกล้ไปแล้ว เนี่ยนะ ผมไม่ได้พูดมานานเลย ผมฆ่าแต่บอส แล้วผมก็จะ ฆ่าตัวนี้ ให้ตัวนี้มาฆ่าฉัน เรากลับบ้านก่อนไหมทุกคน เอ้ยเอ้ยออกมาใครออกมา โอเค